สวัสดีครับ วันนี้ผมตั้ม AUTO LIFTTech นะครับ จะมารีวิวชุดประตูท้ายไฟฟ้าในรถยนต์ BM X3 นะครับ นอกจากชุดประตูท้ายไฟฟ้าแล้วเนี่ยก็ยังมีอัปเกรดระบบ interface นะครับ พร้อมกับทีวีดิจิตอลแล้วก็กล้องถอยหลังนะครับนี่นะครับ แบบ built-in ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวแต่ละตัวเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นที่ฝาท้ายนะครับ ผมจะเปิด ที่เดิมของรถนะครับ แล้วก็ปิดที่ฝาท้ายได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบระบบกันหนีบด้วยนะครับ นอกจากที่ฝาท้ายแล้วนะครับ ในห้องโดยสารแล้วก็รีโมทเดิมนะครับ เดี๋ยวผมไปสาธิตปิดในห้องโดยสารก่อนนะครับ ต่อมาที่รีโมทเดิมของรถนะครับ กดที่ปุ่มฝาท้ายได้เลยนะครับ ตัวฝาท้ายเนี่ยมาพร้อมกับระบบดูดนะครับทำให้เวลาปิดจะ soft close นะครับ แล้วก็ระบบฝาท้ายของเราเนี่ยไม่มีการเจาะไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราปิดด้วยรีโมทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวตัว interface กันต่อเลยนะครับตามมาครับ ทีนี้เราเข้ามาในรถแล้ว เรามาดูฟังก์ชันการทำงาน ของระบบ interface แล้วก็ทีวีดิจิตอลพร้อมกับกล้องหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตอนนี้นะครับนี่เป็นหน้า interface ของ BM นะครับ ให้เราเลือก นะครับ ไปที่กดเมนูนะครับ มัลติมีเดียนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ให้เราเลือก ซอสของเสียงนะครับ เป็น external นะครับ external device นะครับ external device
ท่อเข้าไปสูบน้ำในถ้ำ
ปุ๊บ นะครับ
ช่วยกันขน
แล้วเราก็กดปุ่มเมนูค้างไว้นะครับ
โทรทัศน์เลย
ตัว interface ก็จะตัดออกมาเป็นภาพของทีวีดิจิตอลนะครับ
เหล่านี้คือพระเอกตัวจริงครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่
นี่นะครับ
ช่วยกันในการทำให้ภารกิจนี้สำเร็จนี่ยังไม่รวมถึงบรรดาคนที่เดินอยู่บนยอดดอยยอดเขานะครับเพื่อสำรวจหาคนต่างๆบางคนเนี่ยแบกอาหารไปทีเนี่ย3
ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันของตัวกล้ องหลังกันดีกว่านะครับ
วัน
เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ
ไม่ได้กลับเลยนะครับ ทำภารกิจอย่างต่อเนื่องคนเหล่านี้ก็ไม่เคยออกโทรทัศน์
ภาพก็จะตัด
ไม่เคยขอร้องอะไรเลย
ไปเป็นรูปกล้องหลังอย่างนี้นะครับ
อยากจะบอกว่า
และยังสามารถเปลี่ยนแบบของกล้องได้ด้วยนะครับ
คุณทุกคนคือพระเอก และถ้าหากเปรียบเทียบกันอย่างนี้นะครับ
โดยการกด ถอยหลังค้างไว้นะครับ
ท่านผู้ว่าพะเยาบอกว่าตัวของท่านเองเนี่ยก็มีหน้าที่คล้ายกันที่ชอ
อันนี้จะเป็นในส่วนของภาพกล้องหลังแล้วก็ส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ หรือเราเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ
เรียน มด
อย่างนี้ก็จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์อย่างเดียวนะครับ เราเปลี่ยนกลับได้เลยนะครับ กลับไปกลับมาได้เลยนะครับ นี่โอเค
ต้อง อาจเปิดปิด
นี่นะครับ
ถ้ำหลวงมีแผน อุทยานเป็นอุทยานแห่งชาติมีหอประวัติศาสตร์กลายเป็นแหล่งเที่ยวใหม่ในอนาคต
ถ้าเกิดลูกค้าสนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ AUTO LIFT TECH นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube
เสริมจุดขายการท่องเที่ยวอำเภอแม่สาย แล้วก็มีการรวบรวมข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญต่างๆเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคต
Facebook หรือว่า Line แอดหรือว่าโทร Direct ก็ยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้
นะครับว่า
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ